นี่ไงนี่ไง Bellygom ไปจับกัน
เฮ้ยใช่ไปจับมาเร็ว
ในที่สุดเราก็เจอ Bellygom ตัวจริงแล้ว เพราะตอนนี้เราอยู่ที่ Discovery Plaza
ใช่แล้วครับ ที่สยาม Discovery เขามีการจัดงาน Sustainable Living Christmas Tree 2023 ที่เป็นการร่วม collab กันของ Bellygom น้องหมีสีชมพูสุดขี้เล่นจากเกาหลีใต้
และ PTT Global Chemical จำกัดมหาชน หรือ GC เนรมิต Discovery Plaza เป็นหมู่บ้านเบลลี่วิลล่าด้วย Bellygom สูง 4 เมตร และต้นคริสต์มาสรักโลกที่อัพไซเคิลจากพลาสติกใช้แล้ว และนี่เลยทีเด็ดคือ Bellygom ตัวจริง
ที่ออกมาแกล้งมาหยอกทุกคน ซึ่งน้องจะออกมาป่วนเป็นรอบๆ
นอกจากตรงนี้นะครับ สยาม Discovery ก็ได้เติมความน่ารักสดใสของ Bellygom ไปทั่วทั้งศูนย์การค้าเลย ซึ่งทุกคนสามารถมาค้นพบความน่ารักแบบนี้ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 14 มกราคม 2567 เลยนะครับ แต่ความบันเทิงไม่ได้มีแค่นี้ที่ Discovery Plaza ยังมีความบันเทิงจากศิลปินมากมายตามนี้เลยครับ
นอกจากความน่ารักสดใสและความบันเทิงแล้ว ที่สยาม Discovery เขายังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ห้ามพลาดเลย นั่นก็คือมาดามทุสโซแบงคอกพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งระดับโลก
เขาได้รวบรวมหุ่นขี้ผึ้งคนดังระดับโลกมากมาย ซึ่งก็เพิ่งมีหุ่นเจโชศิลปินดังชาวจีน และตอนนี้เราก็อยู่กับเจโชนะครับ Where you come from? เขาไม่คุยกับเราเลย แอบบอกว่าซื้อตั๋วแบบแพ็คคู่ ซึ่งเข้าได้ทั้งมาดามทุสโซและ Sea Life Bangkok Ocean World คุ้มสุดครับผม
เดินมาตั้งนานเริ่มจะหิวแล้วจ้าพี่บอย
ดีเลย เพราะที่สยาม Discovery เขามี Flavor Lab รวมร้านอาหารและคาเฟ่สุดชิคให้คุณมาค้นพบ
อย่างนี้เลยซุนดูบูบู and Milk Toast Express อาหารเกาหลีที่มีครบทั้งคาวหวาน ชั้น 2 สยาม Discovery
แล้วก็นี่ Duck Donuts ชั้น M โดนัทจากอเมริกา เปิดที่นี่เป็นที่แรกในเอเชีย ซึ่งโดนัทของเขาเนี่ยทำสดใหม่ทุกชิ้นเลยนะครับ
ว้า
ว้า
ว
ว และนี่คือ Duck Donuts นะครับผม
น่าทานมาก ๆ ค่ะ ชน
ช้อน
แล้วก็นี่ค่ะ ร้านเปิดใหม่ Baby Chino and Co Brunch Cafe สไตล์โฮมเมดสุดชิคชื่อดัง ที่มาในคอนเซปต์ Social Dining ซึ่งน่ากินมาก ๆ เลยค่ะ อย่างนี้เลย The Classic Breakfast อร่อยมาก
คิมจิคีนัว with pan-fried salmon ก็เลิศอยู่นะ
และที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือ Black Forest French Toast เมนูที่มีเฉพาะสยาม Discovery เท่านั้น แล้วก็ยังมีเมนูเด็ด ๆ ทั้งคาวหวานและเครื่องดื่มอีกเพียบให้คุณได้มาลิ้มลอง มาได้เลยที่ชั้น G สยาม Discovery
ซึ่งนอกจากร้านที่เราได้พูดถึงไปแล้วนะครับ ยังมีร้านดัง ๆ มาเปิดอีกนะครับ เช่น บอนกา กุ้งทองซีฟู้ด คาโกโนย่า
และพิเศษเลยนะคะ เขามีโปรซื้อ Flavor Lab Gift Card แพ็กเกจราคา 9,000 บาท นอกจากจะได้ Gift Card มูลค่า 9,000 บาท 1 ใบแล้ว ยังได้ Gift Card มูลค่า 1,000 บาทอีก 1 ใบ
และยังจะได้ Voucher Deep Fried Sea Bass with Fish Sauce จากร้านกุ้งทองซีฟู้ดมูลค่า 573 บาท
และยังไม่หมดนะคะ ยังได้ส่วนลดอีก 5% เมื่อรับประทานอาหารภายในร้านที่ร่วมรายการมากกว่า 800 บาทขึ้นไปอีกด้วย อย่ารอช้านะคะ ติดต่อมาที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้เลยค่ะ
และก่อนกลับบ้าน อย่าลืมเก็บความสุขสดใสน่ารักของ Bellygom กลับบ้านไปด้วยนะครับ ที่นี่เลย Loft ชั้น 2 Siam Discovery ช็อปเสร็จแล้วก็เอามาห่อของขวัญลายกระดาษ Bellygom ได้ที่ชั้น 3 Siam Discovery เลยนะครับ
กิจกรรมมากและโปรโมชั่นมากมายขนาดนี้ ถ้าดูไม่ทันหรืออยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมมาที่ Redemption Counter ได้เลย
หรือเข้ามาดูได้ที่ ONESIAM SuperApp เขาอัปเดตทุกอีเวนต์และโปรโมชั่นไว้ครบเลยนะครับ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย